สวัสดีทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปนี้นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ก็จะมาแนะนำความรู้ต่างๆ ที่อาจารย์ได้ Live สดมาตลอดหลายปี ได้นำมาจัดหมวดหมู่เอาไว้ในส่วนนี้นะเพื่อให้ทุกท่านที่เข้ามาชมเนี่ยได้เลือกชมความรู้ต่างๆ ตามที่ตนเองสนใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล่าโลกทิพย์ธรรมะปฏิบัติ พิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ได้รวบรวมเอาไว้ในหมวดหมู่นี้นะครับ รวมไปถึงวัตถุมงคลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นวัตถุธาตุกายสิทธิ์ที่อาจารย์ได้มา วัตถุธาตุทนสิทธิ์ต่างๆ หรือแม้กระทั่งวัตถุมงคลที่ได้จัดสร้างจัดทำขึ้น ตามเวลาและวาระโอกาสต่างๆ ที่ครูบาอาจารย์ได้มอบหมายให้จัดสร้างทุกท่านที่เข้ามาชมในหมวดนี้ ก็เลือกชมได้ตามความถนัดหรือความสนใจ และที่สำคัญก็คืออย่าลืมแชร์ต่อบอกต่อไปนะครับ เป็นการแบ่งปันความรู้ให้ผู้อื่นเป็นวิทยาทาน อาจารย์ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ถ่ายทอดไปจะเป็นประโยชน์นะครับ ให้กับทุกท่านที่ได้เข้ามาชมคลิปเนี่ยไม่มากก็น้อย รวมไปถึงใครที่นำความรู้ไปฝึกฝนปฏิบัติ ก็ขอให้สำเร็จสมปรารถนาตามความตั้งใจของทุกท่าน แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์บอกต่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วย สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยมีความสุขความเจริญในชีวิตทั้งทางโลกและทางธรรมกันทุกคนนะครับ